โอ้โหโดด เอาโดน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 สี่ห้าปีที่แล้วเนาะปลานิลเขาไอ้กายไอ้กาย ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พันหมีทุกท่านครับผม วันนี้พาออกมาหายิงปลาเหมือนเดิมครับผม เพิ่งจะมีแดดเป็นวันแรกเนาะไม่มีแดดไปสองสามวันครับผมอากาศมันเย็นเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปท้ายปีครับผมส่งท้ายปีเก่าเนาะ วันนี้จะออกก็ออกมาหมายที่ว่าผมยิงปลากายแล้วมันขาดนะครับผมเนื้อมันขาดแล้วไม่ได้ครับผมเดี๋ยวไปติดตามผลงานครับผมว่าวันนี้จะมีตัวไหมเนาะ เดี๋ยวผมเอาเรือลงก่อนครับผม สภาพหมายก็นู่นเลยครับผมมองเห็นด้วย นู่นเดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับผม เลยป่าผักกระจูดไปนี่แหละ น้ำแห้งเยอะครับผมนี่ เมื่อ สองสามวันที่ผมมาน้ำยังอยู่นี่อยู่เลยวันนี้แห้งไปนู่นเลยครับผมเขาปล่อยลงไปอ่างหนองปลาไหลครับน้ำ ไปครับผมเดี๋ยวไปติดตามผลงานกัน นี่ครับท่านผู้ชมสภาพหมายเนาะ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนครับผม เผื่อมีตัวขึ้นมั่ง อันนี้เป็นแพที่เขาตกปลาครับผมแต่ก่อนเป็น ดังนะครับนี่ที่เขาตกปลาเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วเนาะปลานิลเขาไอ้กายไอ้กาย ถูกไหมนะสึก
สี่ห้าปีที่แล้วเนาะปลานิล ไอ้กายไอ้กาย
ถูกไหมนะสึกอันนี้ให้ มันไม่แบให้เลยครับ ผิดครับผม ไม่โดน ได้แต่เกือบ สี่ห้าปีที่แล้วปลานิลเข้าตอนยังไม่มีป่าผักกระฉูดเนี่ยครับผม ทีแรกก็ผิดซะแล้วครับผมปลากาย มันขึ้นมั่วครับปลากายอ่าวนี่ ผมเคยมานั่งสองสามหนแล้วเคยมาทำคลิปแล้วครับผม แต่ปลานิลไซส์สวยๆแล้วครับผม นี่ไม่รู้จะไปขึ้นไหนอีกนี่ยิงผิดไปแบบนี้ น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่ครับผมมันเป็น แบบสองสีครับผมขอบชั้นชั้นบนจะเป็นออก ขาวๆขุ่นๆทางนี้ออกสี จะมองเห็นหน่อยเพราะข้างบนนู่นเป็นบ่อทรายครับผม เขาล้างทรายลงมาเนาะ ไปครับผมคอยติดตามให้กำลังใจกันไปมีผลงานไหมวันนี้ เดี๋ยวดูตรงนี้อีกสักแป๊บไม่มีตัวเดี๋ยวย้ายไปรอบๆนู่นแหละครับผม ไม่รู้จะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้อากาศเย็นๆปลานิลจะล่องหรือเปล่าครับผมต้องติดตามกันไป ครับผมได้ขยับมาจาก ตรงนู้นผมมองมาเห็นมันขึ้นอยู่เนี่ยแหละครับผม ขึ้นเห็นมันขึ้นอยู่สองหนแล้วครับนี่ ผมมาเฝ้าเป็นเกือบชั่วโมงแล้วครับจะไม่ขึ้นเลยเนี่ย ไอ้ตรงนู้นก็ได้ยิงทีเดียวแล้วครับผมหายเลย ลมแรงนะครับนี่ มองจากนู่นมาเห็นขึ้นอยู่เนี่ยแหละ สองทีครับผม ไม่รู้จะย้ายที่ขึ้นหรือเปล่า อย่างที่ผมว่าแต่ต้นคลิปผมปลากายมันขึ้นทั่วอ่าวนี้ ใจดีต้องช่วงปิดอ่างครับผม น้ำลงไปอีกสักหน่อยหนึ่งช่วงปิดอ่างอ่ะผมว่าจะจะดีอยู่ปลากายนี่ แดดก็ดีครับเนี่ยแต่ปลานิลไม่เจอตัวเลยปลานิล จะมีผลงานหรือเปล่าไม่รู้ครับผม <laughs> ยิงส่งท้ายปีเก่าหน่อยเถอะ เพิ่งได้ยิงทีเดียวนะครับผม ปลานิลหมายนี่ก็ตัวโตๆนะครับผมตัวลงพุงนั่นเลยปลานิลหมายนี่อ้วนตึ๊บ เห็นขึ้นอยู่เนี่ยนะครับผมสองหนแล้วเนี่ยมองมาจากตรงนู้น พอเรือเข้ามาจะเป็นชั่วโมงแล้วครับเนี่ยไม่ขึ้นเลยหายไปขึ้นนู่นก็ขึ้นข้างนอกนู่นก็ขึ้นครับผมขึ้นทั่วอย่างว่า จะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ ปลานิลก็ไม่ล่องครับผม ธรรมดาช่วงนี้แหละครับผมช่วง สิบเอ็ดโมงจะเที่ยงอย่างเงี้ยแหละครับผมปลานิลนาทีทองของมันเลยแหละมันชอบ ล่องช่วงนั้นครับผมแดดร้อนๆอย่างเงี้ย น่าขึ้นไม่มีตัวครับผมไม่เจอตัววันนี้ ไม่เจออะไรยังไงเดี๋ยวก็ย้ายไปเรื่อยแล้วครับผม เอาเรือบันไดมามันดีอย่างหนึ่งมันย้ายง่าย แต่เรือบันไดนี่ปลาค่อนข้างระแวง <laughs> มันมันเตี้ยไปหรือเปล่าไม่รู้นะปลานิลนะครับผมเวลามันขึ้นปุ๊บมันเห็นมันลงเลยมันค่อนข้างระแวงครับผมมันไม่เหมือนบันไดเหล็กสูงๆเหมือนที่ผมเคยใช้เนาะ แต่อย่างนั้นจะย้ายลำบากหน่อยแต่ก็ปลาไม่ระแวงครับอย่างนั้น แต่เรือบันไดอย่างนี้นี่ ระแวงครับผม สังเกตหลายทีแล้วเวลามัน ล่องเวลามันเห็นเราปุ๊บมันหนีเลย แต่มันดีตรงที่ว่ามันย้ายง่ายยิงปลากายปลาอะไรอย่างเงี้ยมันตามปลาง่ายครับผมเห็นมันขึ้นตรงไหนแล้วตามไปง่าย แค่เชือกออกกับพายอย่างเดียว จำอย่างเดียวแล้วผมตามปลาเนาะ ไปครับเดี๋ยวลองติดตามดูว่าเราจะมีผลงานส่งท้ายปีเก่าไหมวันนี้ ไม่ขึ้นครับผม นั่ง <laughs> เฝ้าจนไม่ไม่ขึ้นเลยประกายมันเห็นมันมองจากนู่นมามันขึ้นอยู่เนี่ยแหละครับผมสองหนพอเรือเข้ามา ไม่ขึ้นไปครับผมเดี๋ยวย้ายกันต่อ ไปเรื่อยๆครับผม ยังหาปลาไม่เจอเลยวันนี้ <laughs> ยิงปลาทีเดียวครับผมจนเที่ยงแล้วเนี่ย ปลานิลก็ไม่ล่องครับผม ช่วงนี้แหละมันแดดร้อนๆนี้ครับผมมันน่าล่อง แล้ววันนี้แดดดีด้วยครับผมมันไม่มีแดดมาสองสามวันเนาะ วันนี้แดดดีไม่มีตัวเลยปลานิล ไปครับผมเดี๋ยวย้ายไปดูฝั่งนู้น โอ้ยปลากายก็ขึ้นมั่วเลยครับผมขึ้นนู่นมั่งขึ้นนี่มั่งขึ้นทั่วไปหมดครับผม ไปครับผมเดี๋ยว ตามหาปลาก่อน <laughs> ส่งท้ายปีจะได้ยิงสักทีไหมนี่ไม่จะได้ปลาสักตัวไม่ได้ยิงแล้วแหละทีหนึ่งจะได้ปลาสักตัวหรือเปล่าครับผมไปครับผมต้องติดตามกันลองดูครับผมเผื่อหมานยังเหลือเวลาอีก สองชั่วโมง เดี๋ยวสักบ่ายสองก็จะกลับแล้วครับผม ไปมุมนู้นดีกว่า หลบหลบลมได้หน่อย โอ้โหโดด เอา โดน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  โดนนะโดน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  คิดว่าจะไม่ถูกครับผม อ่าฮะ อืม ปลาช่อนครับผม อือฮึ เอา หลุดแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยวผมแก้เรือก่อน ปลายิ่งหายาก ยิ่งหายากอยู่ครับช่วงนี้ ตอนช็อตยิงเปิดกล้องทันบ่ไม่รู้ ลมแรงแรงครับผม เห็นยิงแล้วโดดคิดว่าจะไม่โดน อ๋อยังอยู่ยังอยู่ เออโดนแผลดีอยู่ นี่ครับผม โลกว่าครับ เต็มสันคอเลย นี่ หมานแล้วครับผม <laughs> ไม่แห้วแล้ว ครับ หมดเวลาแล้วครับผมต้องกลับไปแคะยางอีกเนาะ มีผลงานมาผักตัวเดียวแล้วครับผม นี่เนาะ เกือบเปิดกล้องไม่ทันครับผมส่งท้ายปีหมานอยู่ครับผมตัวหนึ่ง ปลากายค่อนข้างที่จะขึ้นมั่วครับผมมัน มันต้องรอช่วงปิดอ่างผมว่าให้น้ำมันยุบลงไปกว่านี้อีกสักหน่อยครับผม ช่วงนี้อย่างว่าแหละปลามันยังไม่จับคู่ครับผมช่วงปิดอ่างแหละ ปลากายน่าจะได้ยิงดีครับผม ก็ปลานิลวันนี้ก็บรรยากาศก็ดีหน้ามีตัวก็ไม่มีครับผม <laughs> มันอย่างว่ามันหนาวมา สองสามวันเนาะมีวันนี้แหละครับแดดแดดดี แต่ก็นั่งได้ผมมานี่ประมาณสี่ชั่วโมงครับผมได้ได้ยิงปลาสองที ก็เห็นปลากายขึ้นทั่วไปหมดปลากายมันขึ้นมั่วครับผมตรงที่ผมนั่งมันก็ไม่ขึ้นเวลาเอาเรือเข้าไปหามันมันก็ไม่ขึ้นเหมือนมันตื่นมันยังไงไม่รู้ครับผม ก็ให้ดูอีกรอบครับผมปลาเนาะ นี่ ประมาณโลสอง น่าจะได้ครับผม โอเคครับผมถือว่า สำเร็จอยู่วันนี้ <laughs> ได้หนึ่งตัวเนาะปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกสิ้นปีแล้วครับผมเดี๋ยวเจอกันปีหน้าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้เนาะ ไปครับผมกลับบ้านผมต้องไปแค่ยางอีกครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย